มีรายงานว่า อาร์เซนอลติดต่อตัวแทนของอมาดู โอนาน่ากองกลางเอฟเวอร์ตัน โดยมองเป็นตัวเลือกสำหรับเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ แข้งวัย ยี่สิบ ปีเป็นหนึ่งในนักเตะเพียงไม่กี่รายของทอฟฟี่ที่ทำผลงานได้ดีในซีซั่นนี้ ขณะที่พวกเขายังต้องดิ้นรนหนีตกชั้น ขณะที่ปืนใหญ่กำลังลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปี และพวกเขาก็ยังเหลือเกมให้ลงเตะอีก แปด นัดในซีซั่นนี้ แม้มีผลงานที่ยอดเยี่ยม แต่เชื่อกันว่า มิเกล อาร์เตต้าต้องการเสริมแกร่งให้แดนกลางในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีดีแคลนไรซ์เป็นเป้าหมายหลักของพวกเขา นับตั้งแต่ย้ายจากลินมาเล่นกับเอฟเวอร์ตันเมื่อช่วงปิดซีซั่นที่ผ่านมา ห้องเครื่องวัย ยี่สิบเอ็ด ปีระเบิดผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการลงสนามไปรวมทุกรายการมากถึง ยี่สิบเก้า เกมซัดไปหนึ่งประตู พร้อมก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมเรียบร้อยแล้ว โรมาโน่ระบุว่า เอฟเวอร์ตันก็พร้อมจะปล่อยโอนาน่าออกจากถิ่นกูดิสันปาร์ค หากได้ข้อเสนอที่เหมาะสมราวในจำนวน ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งทางอาร์เซนอลและเชลซีก็กำลังพิจารณาทางเลือกอย่างละเอียดอีกครั้ง กูรูชาวอิตาเลียนระบุว่าอมาดู โอนาน่ากองกลางเอฟเวอร์ตันกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งเมื่อแฟนบอลบางคนถามผมเกี่ยวกับรายงานที่กล่าวถึงทั้งเชลซีและอาร์เซนอล เขาอยู่ในลิสต์ของเชลซีเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ผมยังไม่แน่ใจว่าเชลซีจะมีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมสำหรับเขาในช่วงซัมเมอร์หรือไม่ ส่วนอาร์เซนอลก็สนใจเขาเช่นกัน แต่ก็มีชื่อนักเตะอีกหลายคนที่อยู่ในลิสต์ ผมคิดว่าค่าตัวของเขาน่าจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านปอนด์ แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ